สวัสดีครับ หนูชื่อน้องไอน้ำครับ
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายวีรณัฐจังหวัดคณาครับ
ห้องคุณครูอะไรนะ
คุณครูนิวครับ
อนุบาลอะไรเอ่ยอนุบาล2ทับ
อนุบาล 2ครับ
2ทับ 6
6ไม่ต้องช่วยก็ได้
เหรอ <laughs> โอเคโอเคเอางั้นบอกไม่ฉันบอกไม่
อนุบาล2ครับ6ครับ
โอเค จะพาไปดูอะไรวันนี้จะพาไปไหนเนี่ย
วันนี้เราจะพาไปชม
ชมอะไรดี
เดี๋ยวดูกันนะ
มาดูกันนะไหนล่ะ
เดี๋ยว จะเปิดกล้องใหม่
โอ้โห แทนแทนวันนี้ไอ้น้ำทำอะไรนะ
วิ่งฟิง
ฟิงฟิงมันเป็นรูปอะไรเนี่ย
ลูกคนยิงธนูยิงครับ
โอ้โห
วิวธนูเต็มท้องฟ้า
โอ้มีธนูเต็มท้องฟ้าเลย
เลย แล้วก็มี
แล้วก็มีอะไรอีก
ขีดขีดแล้วก็ขีดขีดทุกอันเลย
เหรอ
ธนูก็ต้องขีดขีด
ครับ จบยังอ่ะ
เรื่องนี้ก็จบไปแล้วเท่านี้
จบเท่านี้อย่าลืม
กดไลค์ กด subscribe จะได้มาติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ
โอเค
บ๊ายบาย
ครับ
อย่าลืมกด subscribe ใต้คลิปนี้ไว้ด้วยนะ
โอเค เต้นโชว์ด้วยเต้นโชว์ด้วย